โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีลง skin นะครับ Minecraft t r a n c h e r นั่นเองนะครับ ผมลงไปแล้วนะครับ ผมก็ลงแล้วด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ แล้ววิธีลงง่ายๆนะครับ ก็คือมาที่ Google ก่อนเลยนะครับ นี่ครับมาที่ Google นะครับ แล้วก็ไปที่ ตัวพิมพ์ตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า Minecraft skin นะครับ แล้วก็เลือกแอปไหนก็ได้มาแอปหนึ่งนะครับ แต่ถ้าคุณ ไม่อยากใช้แอปนะครับ ก็ ทำการดาวน์โหลดจาก TLauncher ได้เลยนะครับ skin จาก TLauncher มันก็มีนะครับ แต่ผมขอใช้แอปละกันนะครับ ผมจะเอาเป็นแอปนี้นะครับผม เราสามารถสร้างตัวละครเองได้ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวทุกคนผมจะหาตัวที่ผมอยากได้อะไรอย่างนี้นะทุกคนโอ้ black จริงอะสีดำมากเลยอะ จะลองเขียนว่าอะไรดีอะ ว่าผมเขียนว่า human ล่ะ มันจะเข้าใจไหม คน แล้วก็ส่งตัวอะไรพวกนี้มาทุกคน กด search แล้วเนี่ยเฮ้ยอย่าบังนี้ ก็น่าจะประมาณนี้นะทุกคน ผมจะลองกดตามที่มันมีให้ดู มีไหม มอ โซนิกนี่ หาเอาเลยนะทุกคนอยากได้ skin ไหนอ่ะผมอยากได้ skin ที่มันเท่กว่านี้นะทุกคนผมอยากได้เท่โอ้โหนี่ ชุดอะไรนะ อะไรนะ จำไม่ได้แล้ว อันนี้สมายนะครับมันเกี่ยวอะไรไปเนี่ยสลามเหรอ ผมอ่านผิดหรือเปล่าสลามไอตัวสลามนะทุกคนสลามสลามสมมติผมจะเอาตัวนี้ละเท่ดีนะทุกคน นี่อย่างเท่เลยใส่หมวกด้วย ครับผมจะเอาตัวนี้ครับผมก็กด save ตรงนี้ครับ ในทุกแอปเนี่ยมันจะมีให้ดาวน์โหลดเนี่ยนะครับเนี่ยกดดาวน์โหลดเลย แล้วเราก็จะได้รูปภาพของ skin ตัวนี้มานะครับ แล้วก็ วิธีเปลี่ยนนะครับก็คือ ให้เข้าไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปว่า Minecraft ไม่ใช่ดิ TL Minecraft TL Minecraft นี่นะครับหรือว่าจะพิมพ์ว่า T Launcher Download ก็ได้นะครับเพราะว่า TL Minecraft มันพิมพ์ง่ายกว่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวนะ What ผม sign in ไปแล้วนะ ผม login ไปแล้ว อ่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวหน้าหลักอยู่ตรง คือมันต้อง login ก่อนนะทุกคนผมขอ login แล้วกัน ขอ login แป๊บหนึ่งนะทุกคน ไม่ใช่ดิ ตรงนี้มัน โอ้รหัสกดผิด Oh my god นี่ไง เนี่ยครับ เป็น skin ของผมนะครับ ที่ผมใช้อยู่นะครับ ตอนนี้จะเป็น skin นี้นะครับเนี่ย แล้ววิธีเอา skin ของเราเข้าเนี่ย พอเรา login เสร็จแล้วครับ วิธีเอา skin ของเราเข้ามันจะขึ้นหน้านี้ครับ ให้เราไปกดตรงนี้ครับ upload skin ตรงนี้เลยนะครับ กดไปเลยนะครับ แล้วก็ ให้หารูปที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็กดคลิก2รอบหรือว่ากดคลิกแล้วก็ Open ได้เลยนะครับนี่ครับเราก็จะใส่ skin นั้นเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่เป็นไง ตรงนี้มันจะเห็นไม่เหมือนในปกเลยนะครับ แต่พอเข้าเกมไปปุ๊บมันจะเหมือนในปกเลยนะครับทุกคน โอเคนี่ครับ แล้วก็อย่าลืมตรงนี้นะครับ ให้กดติ๊กตรงข้างล่างตรงนี้นะครับผม แล้วก็ไปที่อันนี้นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนมาตรงนี้นะครับ กด remove อันเก่าไปก่อน หรือไม่ต้อง remove ก็ได้ กด add ตรงนี้นะครับทุกคน แล้วก็ใส่ชื่อกับ รหัสที่คุณล็อกอินมาเมื่อกี้ แล้วก็อย่าลืมกดตรงนี้ด้วยนะทุกคน นี่กดตรงนี้นะ นี่ตรงนี้ อันข้างบนสุดเลย อันนี้นะทุกคน ที่มันเป็นรูปปุ่มสีฟ้าอยู่อะ แล้วก็กดติ๊กตรงนี้เรียบร้อย แล้วก็กด save and save อะไร อะไรสักอย่างเนี่ย add เขานี่ครับ กด save เสร็จแล้วนะครับ เราก็เข้าเกมได้เลยนะครับ แล้วผมแนะนำนะครับ เอาไฟล์ เอาที่ เอา มันเรียกว่าอะไรวะ เวอร์ชันที่เขาให้มานี่แหละนะครับ ไม่ต้องมาลง mod อะไรมากนะครับ เดี๋ยว skin มันจะไม่ติดนะฮะ ว่ามันอาจจะ bug ได้นะทุกคน ก็กดไปเลยนะครับ ผมจะไปให้ดูนะครับว่าได้จริงหรือเปล่านะครับทุกคน รอเลยนะครับ อันนี้ก็แป๊บเดียวนะครับ ถ้าเราไม่ได้ลง mod ก็แป๊บเดียวนี่นะครับ ลงเสร็จแล้ว นะครับ ตัวผมเป็นตัวสีเหลืองนี้นะครับ ต่อเลยนะครับผม สำหรับใครที่ เดี๋ยวผมบอกก่อนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ล็อกอินนะครับ ก็กด sign in อะไรสักอย่างนั้นไปก่อนนะครับ ยังไม่ต้องกดล็อกอินครับ นะครับ โหลดบ้านเลยเนี่ย จอดำนะครับ โอเคนะทุกคน โอเค ตอนนี้ก็เข้าเวอร์ชันของผมมาแล้วนะครับ โอเค ไปที่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ โอเค แล้วก็ เข้า map ใดสัก map หนึ่งก็ได้นะครับ ผมขอเข้า map สุ่มแล้วกัน แบบนี้ มาดูกันนะทุกคน เอ้า ทำไมผมมีหัวใจเดียว นี่ไงทุกคน เรียบร้อยนะครับ ทุกคน ผมเป็น skin นั้นเรียบร้อยแล้วครับ แต่ทุกคนนะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ ว่าทำไมผมมีหัวใจเดียวอะไรในด่านนี้ครับ จริงๆผมทำคลิปเสร็จแล้วแหละ ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับ ตอนนี้แหละ แต่ว่า เสียงอะไรก็ไม่รู้นะครับ มันเข้าไมค์ผม ผมก็เลยหยุดอัดไปเลยนะครับ โอเค แล้วก็สำหรับการเปลี่ยนสกินในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เออ ตายเลย โอเค ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ